นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่หน้าตึก สว. ชื่อเต็มมันชื่ออาคารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอนุสรณ์ อาคาร 1 ครับ โอ้ย ตึกสูงใหญ่ไปหนึ่ง ที่ว่าเป็นหยังจั่งพามาเบิ่งนี่เนาะ เพราะว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดขายของกิน เพิ่นสิเป็นรถตุกๆ เป็นรถแบบว่าบิวท์อินสำหรับขายของอะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นสิมาตั้งขายแล้วก็มีเก้าอี้นั่งกินเนาะ นี่พอดีเป็นทางเชื่อมระหว่างตึก เขาเจ้าก็สินั่งกินอยู่ใต้นี่ พอนี้ตอนนี้ฝนตกพายุเข้าขอนแก่น ไปไสบ่ได้แล้วมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งใกล้ๆ เด้อพี่น้อง ย่างไปเบิ่งแนวกินพี่น้อง นี่อิหยังนี่ ซดก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น ร้านนี้เป็นรถ เพิ่นก็มีเมนูให้ ร้านนี้ก็จะเป็นหมูทอด ตอนนี้ฝนตกเพิ่นก็กำลังเอาลง น้ำมะพร้าวก็มี นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ พวกก๋วยเตี๋ยวทั้งหลายนะ ร้านเพิ่นก็มีอีกร้านหนึ่ง มีอีกร้านหนึ่งที่อันดามันคาเฟ่ มีพวกเครื่องดื่มต่างๆ นี่แหละก็เลยอยากพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับพี่น้อง ว่าเขาเจ้ากินอยู่จั่งใดในมหาลัยขอนแก่น โดยเฉพาะคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเนาะ